สวัสดีค่ะ มาถึงวันแข่งแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่จุดสตาร์ทนะคะ แถวหน้านี่นะคะเป็นพวก elite elite <laughs> คืออะไร elite คือผู้ชายรู้สึกจะต้องว่าวิ่ง 10K ต่ำกว่า 45 ส่วนผู้หญิงเนี่ย 10K ต่ำกว่า 52 นะคะ ดูหน้าพวก elite นะคะ elite ทั้งนั้นนะคะ กลับมาที่ อีนี่ค่ะ เดี๋ยวอีนี่จะเข้าสุดท้ายให้ดู ยังไม่ถึงกิโลเลย แต่ว่าก็ ขึ้นทางชันมาตลอดพอสมควร สตาร์ทแรงไปหน่อย ช่วงต้น วิ่ง pace 6เลยจ้า เพิ่ง1 กิโล พอมันเป็นความชัน แล้วเราไม่ค่อย วิ่งความชันสักเท่าไหร่ ก็จะมีหอบหอบบ้าง แต่ใช้ได้ กิโลแรกใช้ไป9 นาที กับความชันก็โอเคแต่ว่าพื้นเป็นพื้นปกติ ตอนนี้ วิ่งถึงองค์พระแล้วนะคะ ที่เราเห็นมาจากด้านล่างนะคะ นี่องค์พระ แล้วก็ เตรียมดาวฮิล ไหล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  ถึง จุดที่ต้อง ลง ทางนี้แล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า มันเป็นหินแบบนี้ ให้ระวังเท้าพลิกนิดนึง หินบล็อก ตอนนี้2 กิโลกว่าๆใช้ไป19 นาที ลื่นด้วยที่สำคัญ <laughs> เงาเชีย <laughs> เงาเชียว
อะไรนะ
อันนี้คือ จุดแจกน้ำ กับ M Sport นะคะ จริงๆอยากได้ M Sport แต่แค่รู้สึกว่า เสียดายของ น่าจะกินนิดเดียว เอาละ เข้าไปอีกรอบ <laughs> เข้าไปอีกรอบนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เท้าแฉะยังไม่หายเลยครับเข้ามาอีกแล้วน้ำ เปียกจนได้อีกแล้ว ถ้าวิ่งแล้วมันเหนื่อยเรามาเดินเรื่อยๆไปด้วยกัน เขาบอก เอาละเริ่มชัน โชคดีนะเนี่ยกุสุมา ยังไงก็ยังรู้สึกว่า แม้จะเข้าโซนอย่างนี้ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็รู้สึกว่าดีใจจังที่เอาไม้โพมา
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาก่อนโอเค ค่อยๆเดินขึ้นมา
เพราะว่าฝนมันตก พอฝนมันตกปุ๊บเนี่ย มันลื่น พอมันลื่นก็ ไม้ก็เป็นเหมือน ขาที่สามเนาะ แต่ รีวิว ถุงเท้าหน่อยตอนแรกคิดว่าถุงเท้าอินจินจิเทรลจะหนา แล้วแบบเปียกน้ำคงจะแย่แต่แบบนี่มันก็ซับน้ำดีมาก <laughs> ซับน้ำดีชนิดที่ เปียกแล้วก็ไม่รู้สึกเฉอะแฉะ
ขอบคุณครับ
ถ้ารีบแจ้งได้ก่อนนะคะ <laughs> ขึ้นเรื่อยๆเลยจ้ะ เพื่อนหนาแน่นอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น คิดว่า สัตว์เลื้อยคลานไม่น่าจะต้อง กลัวเท่าไหร่เพราะว่า
ไอ้คนเรียนมีเป็นโลกเนาะ
ป่าเต็งรัง ตรงนี้ก็ยังพอมีบันไดนะ
ทุกปี
อุ้ยระวังค่ะคุณ
นั่นบอกแล้ว
มีบันไดนะคะ ข้างหน้าเขาถลายให้ดูแล้ว
ไหลคนเดียวไหลหมดเลย
เพราะว่ามันทรายเอ้ยมันเป็นดินเหนียว
ครับ นี่แหละบอกแล้ว นี่ดอกยางบนรองเท้า
อย่านะอย่ามาเกาะฉัน ป่าดิบชื้นเยี่ยงนี้แหละ
รอตัดนะ ลอยปุ้มมือนะ
แต่ด้วยจำนวนคนก็ให้นะ
อาดิดาสนะ
น่าจะตกใจไปที่อื่นละ เฮ้ยยังไงยังไงยังไง โอ้
อุ้ยหาย
เข้าป่าอีกรอบ รับน้ำก่อนเข้าป่า หลังจากดาวฮิวมา ขณะนี้ เพิ่งจะ4 กิโล เห็นไหม โอ้โห ขอบคุณ กลุ่ม21ที่ทำโคนให้เราขนาดนี้ 4 กิโลแล้วเหลืออีก7เละตลอดทาง เข้าสู่เทรลอีกรอบนะคะ เมื่อกี้ให้เราดีใจอยู่ประมาณไม่ถึง100 เมตรนะคะ และข้างหน้าดิฉันนั้น คือนักข่าวแสนสวย
เมาคีล่า
<laughs> ผู้ซึ่งชวนดิฉันมางานนี้ หลังจากโดนพี่หนุ่ม Runner Journey ป้ายยานะคะ
เสร็จละมึงคราวนี้เสร็จละมึงอยู่บ้านดีๆไม่ชอบ
ดีๆไม่ชอบ
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบมาวิ่งเทรลหน้าฝนคราวนี้เสร็จละมึง ปัญญาอ่อน
มาประเดิมรองเท้า ใช่ไหม ประเดิมรองเท้า
โอ้โห
ใหม่กว่านี้ ใหม่กว่านี้ก็น่ากูแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องใจเย็นก่อนนะ อันนี้ไลฟ์หรือวิดีโอคะ
วิดีโอค่ะเดี๋ยวไปตัดต่อ
ปอยไม่ได้เอารองเท้าเทรลมา
ว้าย
ดีด้วย เพราะตอนวิ่งที่บ้านเจ็บเนาะ แต่ตอนนี้เขา support เท้าเลย
จริง รองเท้าเทรลก็ต้องวิ่งที่เทรลค่ะ แต่เข้าใจแล้วที่เขารีวิวมันไม่แบบ มันไม่พามาเดินป่าขนาดนี้แต่นี้ก็คือแบบก็ได้เดินป่าพอสมควรให้หายอยากได้ ก็เป็นป่าแบบน่ารักน่ารักน่าเอ็นดู ซึ่งที่เพื่อนพูดก็ถูกเพื่อนบอกว่า 21K เขาไปก่อนแล้วล่ะ งูเงอทากเธอมันก็คงไปก่อน 21K หมดแล้ว 11K อย่างเรานะคะอ๋อเมื่อกี้จุดที่เรา ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อันนี้เราก็ลงค่ะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก็รู้
ระวังนะครับระวังลื่น
ขอบคุณค่ะ ไปเตรียมดาวฮิว 7 กิโลกว่า ชั่วโมงครึ่ง คนที่รีวิวทางบอกว่า ปูนเยอะ <laughs> คือจะบอกว่า 80% 70-80% เป็นทางแบบนี้ แล้วก็ เป็นทางที่ถือว่าสนุกนะ ลื่น มีน้ำ มีหิน เหยียบน้ำกระจายแบบนี้ค่ะ โคนเลยใช่เลยค่ะ ก็จะพวกอันนี้มัน3 กิโล4 กิโลสุดท้ายละ ก็จะมีพวก 21K ที่เขา ปล่อยตัวไปก่อนเรา เขาจะไปเข้าเส้นชัยแล้ว แถวบ้านเรียกว่าขาแรง ของเราขา ไม่มีแรง
พอนะครับ
เชิญค่ะ นี่คือพวกขาแรงนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ขึ้นทางปกติแหละ นาฬิกาบอกว่า 8.6 กิโล แต่ว่า ป้ายบอกว่า ป้ายพวก21บอกว่าเพิ่ง18 กิโล แสดงว่า ระยะนาฬิกาเราเกินมา600 เมตร หรือว่า ครึ่งกิโล ก็เข้าใจแล้ว ที่เขาบอกว่า วิ่งเทรลมันจะ ใช้กำลังขา มากกว่า แล้วก็ เหนื่อยกว่า เคยดูรีวิวหนึ่งเขาไป วิ่ง 15K แล้วเขาก็ขับรถไป จังหวัดเพชรมั้ง แล้ว พอแข่งเสร็จ เขาก็บอกว่า น่าจะขับรถกลับยังไม่ไหวจะนอนพักก่อน ก็อย่างนึก 15K ขับรถไม่ไหวเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดอย่างนั้น จนตอนเนี้ยเข้าใจละ นี่แค่ 8K ยังรู้สึกว่า เหมือนวิ่งสวนลุม 15K มา อันนี้เป็นจุดให้น้ำช่วงกิโลที่ 9 นะคะ แล้วเราก็จะ เข้าไป ในป่าอีกทีหนึ่ง อีกประมาณ 2-3 กิโล ไปทางไหนวะ <laughs> ไม่มีคนนำด้วย แต่ว่าโชคดีหน่อย คือถ้าเกาะกลุ่มพวก 11 โลคงไม่มีใครอยู่บริเวณเดียวกับเราแล้ว เพราะว่าเราตะทิ้งน้องน้อยมาก แต่ว่า เหมือน มันเป็นทางร่วมของ พวก21ด้วย ตอนนี้ก็เลยมีพวก21มาสมทบ สวัสดีค่ะ เช่นข้างหน้าเราเป็นต้น <laughs> ก็เลยไม่เหงา <laughs> ก็อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าหินลอย หินลอยก็มาเป็นระยะระยะ แต่ว่า เรารู้สึกว่า โคลนกับน้ำค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็สนุกดี มันเย็นเท้า ค่ะเชิญเลยค่ะ แรกๆก็รู้สึกว่าแบบ สัมผัสแรกแหละ ที่มันจะรู้สึกว่าแบบ อาจจะเฉอะแฉะไปบ้าง แต่พอ ยังไงเนาะมาเทรลมันก็ต้องย่ำอ่ะ ก็เลยเริ่มสนุก แล้วก็สนุกมากที่ได้เจอน้ำทุกครั้งที่เจอน้ำก็จะรู้สึกว่า เออดีจัง เย็นดีจัง ก็จะมาทางนี้นะคะ มาทางนี้ค่ะ เพื่อขึ้นไปนี่นะคะ แล้วก็ไปรอต่อคิวค่ะ เดินข้ามน้ำแบบเรียงหนึ่งค่ะ โดยที่ระหว่างนั้นก็จะมีช่างภาพมากมาย รอเราอยู่นะคะ ยังยืนยันว่าโชคดีที่เอาไม้โพมา น่าจะประมาณ จริงๆต้อง100 เมตรสุดท้ายละ ถ้าจากนาฬิกา แต่ว่า คิดว่าน่าจะประมาณครึ่งกิโลเมตร ที่เป็นทางแบบนี้ มาเดี๋ยวมาเข้าเส้นชัยไปด้วยกัน เดี๋ยวไปลุ้นเวลาตรงนั้นนะ ช่วงสุดท้ายค่ะ ยืนบน เดินบนสันเขื่อนกันค่ะ ใช่เขื่อนปะวะ อ่างเก็บน้ำหรืออะไรสักอย่าง something อย่าเพิ่งแซงกูนะ อย่าเพิ่งแซงกูนะ100 เมตรสุดท้ายแล้ว มาที่จุดที่เราสตาร์ทเมื่อเช้าแล้ว นี่ ไป เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน2 ชั่วโมง 14
ขออนุญาตเช็คบิลด้วยนะครับ
ค่ะ
บล็อก ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และแล้ว ก็ได้แล้ว เทรลแรกในชีวิตค่ะ โอ้ อยากให้เห็นสภาพขามาก ที่สภาพตัว และสภาพขา จุดที่มาเมื่อกี้ มาดูเหรียญนะ นี่เหรียญนะคะ หน้าตาเหรียญ เมื่อกี้เข้ามาตอน2 ชั่วโมง 14โอ้ยลืมเก็บหยุดนาฬิกา นาฬิกาเลยเป็น2 ชั่วโมง 15นะคะ
2 ชั่วโมง 1 นาที
เส้นทาง ตอนดูรีวิวนะเขาบอกว่าพื้นปูนเยอะมากเข้าป่านิดเดียว แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ปูนประมาณ 200 เมตรได้มั้งได้2 กิโลเออ2 กิโลนะคะ ประมาณ 20%ที่เหลือ ป่าหมดค่ะ แต่ว่าข้อดีก็คือไม่เจอสัตว์เลื้อยคลานเจออยู่ตัวเดียวเป็นไส้เดือน เจอตอนกิโลที่9ซึ่งแบบ มันก็ดิ้นดุกดักดุกดักอะตอนเห็นนี่คือใจหล่นวูบเลยอะใจหล่นวูบไปเลยแต่แบบว่าด้วยใจอ๋อไส้เดือนไส้เดือนมันไม่เกาะเรา <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็แบบมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็บรรยากาศก็คึกคักอย่างที่เห็นแล้วเมื่อกี้ได้เจอพี่หนุ่มด้วย Runner Journey ก็เดี๋ยวไปเล่าต่อที่โรงแรมแล้วกัน
ค่ะก็กลับมารีวิวให้ฟังนะคะ หลังจากตอนนี้ถึงห้องพักแล้ว เพราะว่าที่งานจะค่อนข้างเสียงดังนิดนึง ก็โดยรวมถ้าถามความรู้สึกก็คิดว่าชอบเลย ชอบ เพราะว่าจุดตั้งต้นอย่างที่ทุกคนก็รู้ว่า มีความกังวลใจเวลาที่จะต้องเข้าป่านะคะ แล้วยิ่งแบบฝนตก เพราะว่าพายุโนอึลนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนมาตลอดแบบ 2-3 วันที่ผ่านมาก็เลยกังวลกลัวงูกลัวทาก แม้ว่าเพื่อนจะบอกว่ามันจะมีคนวิ่ง 21K ที่เขาปล่อยตัวก่อนเราในจำนวนตั้ง 400-600 คนเนี่ยเนาะเขาวิ่งไปเนี่ยงูก็คงหายหมดแล้วล่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงูก็คงจะคิดว่าคงไม่มาหรอก แต่ว่าทากเนี่ย <laughs> เพราะว่า ฝนมันตกก็เลยกังวลนะคะ แต่เพื่อนก็พูดดีเพื่อนก็บอกว่าง่ายๆเลยก็คือวิ่ง <laughs> ถ้าเห็นแบบไม่ชอบมาพากลก็วิ่งนะคะ แล้วก็ตัดสินใจใส่ขาสั้น เพราะว่าคล่องตัวกว่า แล้วก็กลัวเปียกน้ำแล้วแบบมันจะเหนอะหนะด้วยอะไรเงี้ย ก็คิดว่าตัดสินใจไม่ผิด เพราะว่าพอใส่ถุงรัดน่องมาแล้วอะค่ะ ไอช่วงหญ้าที่พื้นที่มันจะแบบเกี่ยวขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปโดนถุงรัดน่องแทนนะคะ ก็จะมีบ้างแหละที่มันเป็นต้นไม้ที่ยื่นออกมาแล้วโดนต้นขา แต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะคะ เป็นทางที่อยากชวนทุกคนมาเลย ถ้าเกิดใครอยากมาเทรลแรกนะคะ ก็เชียร์เขากระโดงเทรล 11K นะคะ เชียร์เลย รู้สึกว่าดี แล้วก็มีความโชคดีตรงที่ในความที่เรากลัวมันกังวลมันว่าฝนตกเนี่ย มันกลายเป็นความโชคดีนะ เพราะว่า มันทำให้เกิดแบบความชุ่มฉ่ำตลอดทางอะ แล้วมันทางมันเลย adventure มากขึ้น สนุกมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีโคลนตลอดทางเลย มีน้ำตลอดทาง ช่วงแรกๆที่เหยียบน้ำก็จะรู้สึกแบบ ครั้งแรกเนอะที่เหยียบแบบ พอรับรู้ถึงน้ำมันซึมเข้าไปในรองเท้าและถุงเท้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งก็ อ๋อ มันก็ต้องเปียกแหละ เพราะว่ามันตลอดทางจริงๆอะไรเงี้ย เพราะน้ำมันเยอะมาก ยังไงก็ต้องเหยียบน้ำอะไรเงี้ย เพราะเขาวางแผนให้มันเป็นอย่างนั้นด้วย ก็พอเหยียบปุ๊บ อุ๊ย กลายเป็นพอสุดท้ายแล้วชอบที่จะเจอน้ำ ทุกครั้งที่เห็นน้ำจะแบบ โอ้ย happy <laughs> เข้าใจเลยเวลาเราดูรีวิวพวกแบบวิ่งเทรลเขาเจอน้ำแล้วเขาพุ่งเข้าหาน้ำเข้าใจเลยอ่ะมันได้ล้างรองเท้า <laughs> มันได้แบบเย็นเย็นเท้าอ่ะแล้วมันก็เย็นไปอะไรเงี้ยไม่ร้อนเลยจริงๆแทบไม่ต้องใส่หมวกเลยเพราะว่าไม่มีแดดส่องมาให้เห็นเลยวิ่งตอน 6:20 จบตอนแบบ 8:30 กว่า 8:30 เงี้ยก็ถือว่าแบบโอเคแล้วก็มีฝนปล่อยๆมานิดหน่อยก็ไม่รู้สึกเพราะว่า มันมีต้นไม้บังตลอดทางนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันชันมากๆลืมดูความชันสะสมเนาะคือมันชันมากชันแบบ ก็ผ่านไปได้ <laughs> สนุกมากเลยรู้สึกเลยว่าเนาะเข้าใจแล้วที่พวกวิ่งเทรลแล้วกลับไปวิ่งถนนแล้วไม่ชอบถนนอะ ยิ่งถนนที่มันแบบยาวๆตรงๆน่าเบื่อน่าเบื่อระยะทางไกลๆอะมันก็น่าเบื่อจริงๆแหละคือสำหรับเทรลเราไม่รู้จริงๆว่าข้างหน้ามันคืออะไรอะแต่แค่งงว่าพวกที่เขาวิ่งกันแบบ 50K หรือวิ่งอัลตร้า 100K อย่างเงี้ยสำหรับเทรลอะหรือ100ไมล์ 160K เงี้ย โอ้ คือยังไงหรือวิ่งกลางคืนเนี่ยนึกภาพไม่ออกเราคงยังไม่ไปถึงขั้นวิ่งกลางคืนคิดว่างานต่อไป คงไปกับเพื่อนเพื่อนชวนไว้เพื่อนมีบิบนะคะที่หินเพิง 15K คิดว่าพฤศจิกาปลายพฤศจิกาปลายฝนต้นหนาว นะคะน่าจะ ได้สนุกนะก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากบอกว่าไม่เสียใจเลยที่พกไปก็คือนี่ค่ะ ไม้โพ ได้ใช้ตั้งแต่กิโลเมตรที่2เลยคือพอเริ่มเข้าป่าปุ๊บเนี่ย ข้างหน้าน่ะถลายแผลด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 เลยอะ <laughs> คือด้วยความที่พื้นมันเป็นโคลนอะแล้วมันก็แบบลื่นอะ คือมันไม่ได้ชันมันไม่ได้แบบ ต้องใช้ไม้โพพยุงเพื่อความชันเลยอะแต่ไม้โพเป็นเหมือนขาที่3ที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกมั่นใจเวลาที่เราวิ่งบนโคลน เดินบนโคลนให้เราไม่รู้สึกว่าแบบ ไม่ปลอดภัยอะหรือบางทีเอาไว้เช็คระยะน้ำด้วยนะ <laughs> ที่น้ำมันขังเต็มไปหมดมีอยู่ครั้งนึงคิดว่าน้ำมันแบบมันตื้นนะก็เหยียบด้วยความมั่นใจมากพลืดโอ้โหลงไปครึ่งน่องอะ <laughs> ก็เลยแบบเนี่ยไม้โพเนี่ยแหละช่วยเอาไว้คอยเช็คระดับน้ำหรือบางทีต้นไม้ขวางขวางมากก็เอาไม้โพเขี่ยนะคะกลัวตรงไหนก็เอาไม้โพเคาะเคาะไว้ให้รู้ว่ามาแล้วนะมาแล้วนะอย่ายุ่งกับฉันนะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าดีใจจังเลยที่พกไม้โพมาดีใจที่เป็นคนแบบเจ้าแม่อุปกรณ์นะคะแม้จะโดนเพื่อนค่อนแคะว่าแบบว่านี่อุปกรณ์เยอะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บอกแล้วดีเด่นด้านอุปกรณ์นะคะ ส่วนเวลานะคะก็จบอยู่ที่2ชั่วโมง14นาทีจริงๆแต่ว่าพอเข้ามาเสร็จแล้วลืมกดนาฬิกาก็ถ่ายรูปเล่นแล้วนาฬิกาก็เลยกลายเป็น2ชั่วโมง15แถมมัวแต่ห่วงกินค่ะลืมเอาชิปไปปริ้นใบมาอีกต่างหาก <laughs> นี่คือเทรลแรกแล้วเนี่ย ก็สนุกดีค่ะขอบคุณทุกคนที่ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะคะก็สรุปก็คือเชียร์ค่ะใครอยากมาเทรลนะคะโดยเฉพาะเป็นเทรลแรกนะคะเชียร์เลยเขากระโดงเทรลบุรีรัมย์ค่ะ 11K แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะขอให้ฝนตกวันที่คุณวิ่งเทรลนะ <laughs> มันจะยิ่งสนุกมากกว่าเดิม วันนี้ก็ มือใหม่หัดเทรลค่ะนะคะ ก็ bye bye ทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูซีรีส์ชุดใหม่นะคะ ของกุสุมาตั้งชื่อไว้แล้วชื่อ F4 Fight for First Full นี่ F4 จ้า Fight for First Full นะคะ แปลว่าอะไรก็คือสู้เพื่อ Full Marathon แรกบางแสน 42 มาดูซีรีส์ต่อไปกันนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย